ห้า เรื่องที่จะทำให้ลูกค้าตำหนิคุณได้โดยง่ายนะคะ อี พี ที่ สี่ ค่ะ ก็คือการที่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจค่ะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าเองก็เป็นฝ่ายที่มีโอกาสที่จะทำอะไรผิดพลาดได้เหมือนกัน ไม่ใช่เพียงเป็นเพียงแค่ฝั่งพนักงานที่จะทำอะไรผิดพลาดและลูกค้าต้องมานั่งตำหนิเรานะคะ บางครั้งลูกค้าก็เป็นคนผิดค่ะ และลูกค้าเองก็รู้ตัวด้วยนะคะว่าตัวเองเป็นคนทำผิด ให้เรานึกว่าเขาก็คือเพื่อนมนุษย์ของเราคนนึงอะค่ะ เมื่อเวลาที่เขาทำผิดอะคุณก็ควรที่จะพร้อมที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหา แล้วก็อะไรที่พอจะยืดหยุ่นกันได้ก็คุยกันคุยกันหน่อยไหม เพื่อให้มันเกิดอาจจะเป็นการจูนกันมาเจอกันตรงกลางนะคะ หรือว่าอาจจะมีใครยอมเสียสละกันนิดนึง อย่างนี้เป็นต้นเพื่อรักษาน้ำใจ และก็เพื่อความเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ เคสนี้คือเคสที่ลูกค้าจองมาผิดเดือนเออและลูกค้าก็รู้ตัวค่ะว่าตัวเองเป็นคนผิดว่าจองผิดเดือนนะคะ